เป็นแฟนพันธุ์แท้ Powerpuff Girl Powerpuff Girl มีกี่ตัว
สาม
มีชื่ออะไรบ้าง
บับ บัสซัมบับเบิลบัตเตอร์คัพ
Powerpuff Girl อยู่กับใคร
ศาสตราจารย์ยูโทเนียม
แล้วท่านนายกล่ะ
อยู่กับคุณเบลัม
แล้ว คนที่เป็นตัวโกงที่ชอบแกล้ง Powerpuff Girl ชื่ออะไร
ตัวไอตัวปลอมเหรอ
เออที่เป็นใส่หมวกสีแดงอ่ะ
ที่ไอตัวสีเขียวใส่จุกใช่ไหม
เออชื่ออะไร
พวกแก๊ง Powerpuff Girl
เหรอ
ใช่
แล้วตัวที่เป็นลิงชื่ออะไรลิงนิสัยไม่ดีอ่ะ
โบโจโจโจ
<laughs> อันนั้นอ่ะเอาจำได้เหรอ
จำได้
อ๋อแล้ว Powerpuff Girl มีสีอะไรบ้าง
มีสีฟ้ามี สีชมพูมีสีเขียว
เก่ง
แล้วพวกแก๊ง Powerpuff Girl มันก็มีตัวสี เขียวตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีน้ำเงินน่ะ
เหรอ
เงี้ย
แล้ว Powerpuff Girl อ่ะส่วนผสมของอะไรมีส่วนผสมของอะไร
น้ำตาลเครื่องเทศ สันฟ้าของกุ๊กกิ๊ก
เออเก่งอะไรแล้ว
ใครต่อ
คนที่เรื่องชินจังอ่ะที่มันเป็นหมูอ่ะมันชื่ออะไร
หมูเหรอ
ที่หมูใส่ก้นอ่ะ